สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Series9 Firearms นะครับ ก็วันนี้นะครับเรามีปืน AR-15 1 กระบอกนะครับ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ปืนกระบอกนั้นคือปืน Angstadt นะครับ ก็ Angstadt เนี่ยจริงๆแล้วผมรีวิวไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นปืนของผมเองนะครับ ขนาด 5.56 กระบอกนี้ เป็น Angstadt เหมือนกันแต่ ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกระบอกที่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น UDP-556 นะครับ พูดง่ายก็คือเป็นปืน AR-15 ที่เป็นยี่ห้อ Angstadt นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ Angstadt จะทำเองนะครับ อย่างของผมเนี่ย part ต่างๆจะเป็นของ Aero Precision นะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็น Angstadt ล้วนๆเลย ตัวปืนนะครับมาในกล่อง รักโลกนะครับ เพราะฉะนั้น มาแบบนี้ก็ดีครับ ก็เพื่อนๆเอาปืนไปใช้กล่องก็ทิ้งเลย <laughs> ไม่ต้องเก็บไว้นะครับ ในกล่องนะครับมาดูกันก็จะมีเอาของไม่เกี่ยวข้องก่อนเนาะมีคู่มือนะครับ มีคู่มือการใช้งาน แม็กนะครับแม็ก2ตัว 20 นัดนะครับปืนกระบอกนี้นะครับ เจ้าของเนี่ยซื้อจากร้านไทยแท็คติคอลนะครับ ซึ่งร้านไทยแท็คติคอลเนี่ยเป็น ตัวแทนผู้นำเข้าปืนยี่ห้อ Angstadt เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าซื้อกับตัวแทนก็ทางร้านก็จะให้เป็นแม็กแลนเซอร์แล้วก็แม็กพูนะครับ 20 นัดทั้งคู่นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วก็มาดูตัวปืนพระเอกของเรากันนะครับ โอ้โห บอกได้เลย สวยงามมากๆเลยนะครับ ตัวปืนที่ร้านนำเข้ามานะครับ จะมีอยู่ 3 สีนะครับ ก็คือสีดำนะครับ สีเทา แล้วก็สีทราย FDE นะครับ แต่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยพอไปดูตัวจริงนะครับ สีเทาสวยที่สุดนะครับ สวยกว่าสีดำ ก็ตัวปืนนะครับเป็นปืน AR-15 นะครับ ความพิเศษของร้านนี้นะครับที่นำปืนกระบอกนี้เข้ามาคือ เขาจะให้โรงงานนะครับ ยิงเลเซอร์ที่ลำกล้องนะครับ ว่าเป็น .223/5.56 นะครับ เพราะฉะนั้นใบอนุญาตเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถขอเป็น.223/5.56 nato ได้ 2 ขนาด 2 in 1 เลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดตัวปืน Angstadt กระบอกนี้กันนะครับ เริ่มจากปลายลำกล้องนะครับ ให้ปลอกลดแสงแบบ Birch Cage A2 ธรรมดาธรรมดามานะครับ ถัดมาเป็นลำกล้องของ Ballistic Handguard เป็น handguard แบบ M-Lock ด้านบนด้านหน้ามีราง Picatinny สั้นๆสำหรับติดศูนย์เปิดนะครับ นอกนั้น 3 ด้านจะเป็นราง M-Lock นะครับ พร้อมมีรูเจาะสำหรับใส่ QD Sling ถัดมาเป็น Upper Receiver นะครับ Upper และ Lower ใช้การขึ้นรูปแบบ Billet นะครับ เป็นการใช้เครื่องจักร CNC ขึ้นรูปจากอลูมิเนียมทั้งก้อนนะครับ เป็น Upper และก็เป็น Lower นะครับ Upper Receiver ตัด Forward Axis ออกไปแล้วนะครับ เพราะว่าประชาชนไม่ได้ไปรบในสงครามนะครับ ไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะครับ รวมถึง Dust Cover ที่มีการตัดออกไปด้วยนะครับ Lower ให้ปุ่มเข้า safe นะครับ เพียงด้านเดียว ตัว Lower นะครับ มีเส้นสายที่คมสวยงามมากนะครับ สมกับเป็นงานที่ขึ้นรูปจากอลูมิเนียมทั้งก้อนนะครับ โกงไกเป็นชิ้นเดียวกับตัว Lower บ่อแม็กมีการเผยกว้างเพื่อให้เสียบแมกกาซีนได้ง่าย ด้านข้างมีโลโก้ Angstadt นะครับ รวมถึงที่ bolt ด้วย ตัวนี้นะครับให้คันรั้ง เรเดียนมาตั้งแต่ต้นเลย คันรั้งและ bolt เป็นแบบปกติเลยนะครับ เพียงแต่ว่าปืนกระบอกนี้ไม่ได้ให้ท่อแก๊สมา เพราะฉะนั้นไม่สามารถยิง semi-auto ได้นะครับ grip มือเป็นของ B5 จับได้ค่อนข้างกระชับเลยนะครับ ผิวเป็นเหมือนกระดาษทรายเล็กๆ ทำให้จับแล้วไม่ลื่นมือ พานท้ายยืดหดเป็นของ B5 เช่นเดียวกัน และที่สำคัญ Angstadt เนี่ยงานน่ะแน่นฟิตเปรี๊ยะมากเนี่ยผมจับ upper lower นะ บิดอย่างนี้นะ แน่นมากนะครับเขย่าเนี่ยไม่มีเสียงนะ ไอเสียงนี่เสียงพานท้ายนะ แต่ว่า upper lower เนี่ยแน่นแน่นมาก สนิทมาก และตัวชิ้นงานเนี่ยเนื่องจากเป็น billet นะครับ เป็น CNC ขึ้นรูปเนี่ย งานสวยมากครับ มันจะไม่โค้งๆมนๆ เหมือนงาน Forge ของยี่ห้ออื่นๆ ในสมัยก่อนนะครับ อันนี้เป็น billet เลย เพราะฉะนั้น upper lower เนี่ยจะมีเหลี่ยมมีมุมที่สวยงามและคมชัดมาก สีเทาสวยมากนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับสำหรับ Angstadt นะครับ ตัวนี้นะครับเจ้าของได้มาประมาณ 130 นะครับ อาจจะบวกๆนิดหน่อยก็ลองติดต่อทางร้านไทยเทคนิคอลดูนะครับ ก็ก่อนที่จะไปลองกันเดี๋ยวผม ซื้อ เจ้าของก็ซื้ออุปกรณ์นะครับ เป็นกล้องเล็งกับเป็นขาทรายมาจากร้าน Channel Mo นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนี่นะครับก็เป็นขาเยื้องนะครับ ของ Vortex กล้อง Vortex Strike Eagle นะครับ 1-8 FFP นะครับ ก็เป็นกล้อง LPVO นะครับ Low Power Variable Optic นะครับ เป็นกล้องยิงเร็วที่มีกำลังขยายต่ำนะครับ เริ่มที่ 1 ที่เจ้าของเลือกกล้องตัวนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเราปรับ 1x เนี่ย เราจะสามารถใช้ยิงได้ใกล้เคียง Red Dot นะครับ เพราะว่า AR โดยหลักการ ยิงได้ตั้งแต่ใกล้นะครับที่ระยะ 20 เมตร 50 เมตร 100 เมตร 200 เมตร 400 เมตรนะครับ หวังผลได้ที่ 400 เมตร ก็เลยติดกล้องเป็นกล้องยิงเร็วที่ยิงได้ตั้งแต่ใกล้ยันไกลนะครับ เวลาเราปรับ 8x เนี่ยยิง 400 ได้สบายนะครับ อย่างปืนของผม ไปลองยิงมาแล้ว 400 เมตรนี่สบายมากๆเลยนะครับ ปรับที่ 8x แล้วก็พอเป็น FFP เนี่ยทำให้ไม่ว่าเราจะปรับซูมระยะแค่ไหนก็ตาม เส้นเล็ง BDC นะครับ Bullet Dot Compensate ให้ที่ระยะต่างๆเนี่ยจะสามารถใช้ได้หมด ถ้าเป็นเส้นเล็งแบบ SFP เนี่ยเราอาจจะต้องซูมสุด 8 เท่าเท่านั้นนะครับ ถึงจะ ใช้จุดอ้างอิง BDC ที่เขาให้มาในตัวกล้องนะครับ สมมุติเราจะยิง 400 อย่างเงี้ยเขาให้ทาบจุดที่ 3 ขีดที่ 3 แต่ถ้าเราปรับกำลังขยายแค่ 6x หรือ 5x อยู่เนี่ย ถ้าเป็น SFP เนี่ย การเส้นเล็งอ้างอิงตรงนั้นอาจจะเพี้ยน แต่ว่าถ้าเป็น FFP เนี่ย ตรงนี้ไม่ว่าจะปรับกำลังขยายเท่าไหร่ก็ตาม เส้นเล็ง จะใช้อ้างอิงได้เสมอนะครับ เพราะว่ามันจะซูมเข้าซูมออกตาม แล้วก็ขา Atlas นะครับ ก็เดี๋ยวผมดีดนิ้วนะครับ ใส่ตัวปืนให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ก็ผม ใส่มาแล้วนะครับ ก็หลักๆก็คือติดกล้องนะครับ ขาเยื้องนะครับ กล้อง Vortex ขา Vortex แล้วก็ขาทรายของ Atlas นะครับ แล้วก็แมกกาซีน Lancer ที่เขาให้มา 20 นัดนะครับ ก็ ดูสวยงามลงตัวมากเลยเนาะ โห กล้องยิงเร็ว Vortex นี่ใสแจ๋วเลย โอเค เดี๋ยวเราไปลองยิงกันดูดีกว่านะครับ